การที่เราจะพัฒนาสระแก้วให้เป็นเมืองน่าอยู่ เศรษฐกิจดี ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นั้น เราต้องให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษา
จัดการศึกษาในกลุ่มจังหวัดเหล่านี้ก็ต้องเป็นการจัดการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน
การศึกษาของจังหวัดสระแก้วของเราเนี่ยมีการพัฒนา แต่มันก็อาจจะติดขัดตรงที่ว่า เด็กและเยาวชนสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงไหม
วันนี้สภาการศึกษาลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วเพื่อที่จะมาประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับ ทุกภาคส่วนนะครับที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดทำแผนการศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่นะครับซึ่ง จังหวัดสระแก้วเองเนี่ยมี บริบทของพื้นที่ที่แตกต่างจากจังหวัดอื่นๆหลายเรื่องด้วยกันนะครับอย่างเช่นเป็นพื้นที่ที่อยู่แนวตะเข็บชายแดนนะครับเป็นพื้นที่ที่รองรับในเรื่องของเส้นทางโลจิสติกนะครับระหว่าง อินโดจีนแล้วก็ภาคตะวันออกของ ภูมิภาค จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือสู่ภาคตะวันออกนะครับ ซึ่ง ในส่วนของจังหวัดสระแก้วเองมีความหลากหลายในเรื่องของการ ประกอบอาชีพนะครับอย่างเช่นในเรื่องของภาคเกษตรในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมภาคการท่องเที่ยว แล้วก็ภาคการท่องเที่ยว ระหว่างประเทศนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สภาการศึกษาเองได้เข้ามาเชิญชวนผู้มีส่วนร่วมทั้งภาครัฐภาคสถานประกอบการและก็ภาคประชาชนได้เข้ามาร่วมในเรื่องของการ จัดทำแผนการศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ และก็ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนสอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการเพื่อที่จะ สนับสนุนกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดในเรื่องของการพัฒนาจังหวัดในอนาคตข้างหน้าต่อไป
ผมอยู่ทั้งวงการราชการแล้วก็ เอกชนก็ได้เห็นภาพนะครับมีการทำแผนประจำปี
นะครับซึ่งจากข้อมูลนะครับ ก็จะมีนักเรียนประมาณ 21,000 คน แล้วก็โรงเรียนส่วนใหญ่นั้นจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กครับท่าน
เย็นเกษตรสระแก้วนะครับภาคเอกชน2แห่งคือเทคโนโลยีสระแก้วและไฮเทคสระแก้วนะครับ
เด็กต่างชาติเนี่ย นะครับก็อยากจะอนุเคราะห์หรือว่าอนุโลมให้เขาตอนนี้ก็มีเด็กอยู่160นะครับเป็นเด็กไทยอยู่46
หลังจากนั้นแล้วเราจะเปิดเวทีที่จะให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของกระบวนการ จัดทำแผนโดยที่สภาการศึกษาจะเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงในการดำเนินการในทุก ขั้นตอนนะครับจนกว่าจะได้แผนออกมาแล้วแผนนี้จะส่งผลให้เป็นรูปธรรมในอนาคตข้างหน้าโดยที่จะนำเข้าสู่ การประชุมเพื่ออนุมัติแผนจากกสจ.โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานแล้วก็มีท่านศึกษาธิการจังหวัดเป็นเลขาในเรื่องของการขับเคลื่อนหลังจากนั้นแผนนี้ก็จะนำเสนอเข้าสู่บอร์ดของสภาการศึกษานะครับเพื่อจะนำเสนอท่านรัฐมนตรีและก็ครม.ต่อไปในอนาคต
แล้วที่สำคัญก็คือเราช่วยกันแบบว่า ให้กำลังใจกันช่วยกันตะล่อมช่วยกันตบที่จะไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางนะคะ จังหวัดสระแก้วเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูง แต่ที่ท่านวิชุตาบอกว่าหรือหลายท่านบอกว่ามีปัญหาในเรื่องของเกี่ยวกับการจัดการผังเมืองและพื้นที่ ซึ่งมันเป็นถ้าอะไรที่ไม่ได้เป็นเจ้าของเขาเรียกว่าไม่ได้ sense of belonging ไม่ได้เป็นของตัวเองเนี่ยมันทำอะไรมันก็กักกักอ่ะมันไม่เต็มที่เต็มทาง
เราต้องการที่จะพัฒนาบุคลากร ที่อยู่ในพื้นที่ของแต่ละจังหวัดเนี่ยให้มีสมรรถนะที่สูง แล้วก็สอดคล้องกับความต้องการ ของผู้เรียน สอดคล้องกับความต้องการในการพัฒนาจังหวัดในแต่ละจังหวัดด้วย ดังนั้นในกระบวนการที่จะดำเนินการเนี่ยเรา ต้องการที่จะจัดทำแผน ที่เป็นแผนที่สอดรับกับความต้องการของจังหวัดจริงๆไม่เน้นในเรื่องของการ ตัดเสื้อโหลให้ในแต่ละจังหวัดได้ ใส่ในเรื่องของการจัดการศึกษา ดังนั้นการจัดการศึกษาต้องเหมาะสมกับบริบทกับพื้นที่ในแต่ละที่และก็ความต้องการของผู้เรียนด้วยครับ